วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูงานกระเบื้องลานจอดรถหน้าบ้านนะครับ ว่าเราจะทำยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราจะต้องทำความสะอาด แล้วก็ฉีดน้ำล้างฝุ่นออก ให้เหลือน้อยที่สุดนะครับ เพื่อที่ให้ตัวปูนเขาจะได้ประสานกับตัวคอนกรีตพื้นเก่านะครับ เพราะพื้นตัวนี้ตากแดดตากฝนตลอดเวลานะครับ เราเลยทำการล้างเพื่อเป็นการยึดเกาะและแน่นที่ดีขึ้น จะได้สร้างความมั่นใจให้กับเราแล้วก็เจ้าของบ้านด้วยนะครับ
ครับสวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ทุกท่านได้อยู่กับช่อง Chaiyaphan Channel นะครับหรือว่าช่างชัยนะครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตในการ ทำให้ดูนะครับว่าปูปูนขุยหนูไซส์กระเบื้อง สี่สิบคูณสี่สิบ นะครับ ปูที่ลานจอดรถแล้วก็ลานหน้าบ้านเป็นพื้นตัวเดียวกันเลยนะครับที่จะใช้ให้เป็น รถวิ่ง ขึ้นเข้าบ้านนะครับเดี๋ยวจะมาดูกันนะครับว่าปูนขุยหนูที่ช่างชัยเขาทำในสูตรนี้นะฮะ ว่าแข็งแรงขนาดไหนนะครับว่ารถจะเหยียบได้หรือไม่นะครับ เดี๋ยวคอยติดตามรับชมนะครับผม
ขั้นตอนแรกนะครับเราได้เท น้ำปูนลงไปแล้วนะครับเราหาระดับเสร็จแล้วเราก็เอาน้ำปูนลงไปแล้วตามด้วยปูนขุยหนูนะครับ นี่คือน้ำปูนที่เราผสมเป็นน้ำปูนกาวนะครับ เพื่อเป็นตัวประสาน ให้พื้น พื้นตัวคอนกรีตของเขานะครับ ให้ประสานกับตัวปูนขุยหนูนะครับได้ยึดเกาะกัน ให้ดียิ่งขึ้นนะครับ แล้วแผ่นกระเบื้องตัวแผ่นกระเบื้องเราก็จะใช้ปูนกาวทาหลังกระเบื้องอีกรอบนึงนะครับก่อนที่เราจะวางและก็ปูลงไปนะครับ
นี่นะครับการเกลี่ยปูนนะครับ เกลี่ยปูนให้ได้เส้นระดับนะครับ เกลี่ยปูนให้ได้ตามเชือกที่เราขึงไว้นะครับ เกลี่ยให้เสมอเชือกเลยนะครับแล้วอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นให้เสมอตัวกระเบื้องเลยนะครับ แล้วเวลาเราเคาะลงนะฮะความหนาของกระเบื้องจะอยู่ที่ประมาณแปดมิลถึงหนึ่งเซนนะครับเวลาเราเคาะลงตัวปูนมันก็จะยุบลงไปนะครับได้ประมาณสักหนึ่งเซนก็จะทำให้เนื้อปูนนี้ บีบแน่นขึ้นนะครับ แล้วเราเขี่ยปูนนะฮะเต็มอย่างนี้นะครับ ตาม มุมกระเบื้องจะไม่มีแบบว่า ปูนจะกวงนะครับปูนจะเต็ม ทุกพื้นที่นะครับ เดี๋ยวผมจะเขี่ยให้ดูนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราเขี่ยปูนมานะฮะให้สูงกว่ากระเบื้องนะครับแล้วเราก็ใช้เกียงนะครับ ค่อยๆเขี่ยไปนะครับ ให้เขาสูงกว่ากระเบื้องนะครับ ใช้ปลายเกียงนะครับให้ปลายเกียงไปวางอยู่บนกระเบื้องนะครับแล้วเราก็ค่อยๆรีดอย่างนี้นะครับแล้วตัวปูนจะอยู่เสมอตัวกระเบื้องเลยนะครับ แล้วมาอีกฝั่งนึงนะครับเขี่ยให้เขาได้เชือกนะครับ แบบนี้นะฮะ แรกๆถ้าเราหัดใหม่นะครับก็ค่อยๆทำไปนะครับ แต่ถ้าเราชำนาญแล้วก็จะ ทำเร็วขึ้นนะครับ ตัวปูนก็จะเสมอ เส้น ระดับเลยนะครับเพราะว่าเส้นระดับนี้ก็คือจะเป็นหลังกระเบื้องนะครับหลังกระเบื้องที่เวลาเราเคาะลงไปนะครับ พอเราเกลี่ย ได้แนวกระเบื้องได้พอดีกระเบื้องแล้วนะครับแล้วเราก็กรีดออกนิดหน่อยนะครับ เพื่อเวลาเรากระเบื้องวางไปนะครับจะได้ไม่ไป มีปูนขี้ปูนติดอยู่นะครับ พอเราเกลี่ยเสร็จนะครับก่อนที่เราจะวางกระเบื้องก็ใช้น้ำพรมอีกรอบหนึ่งนะฮะไม่ต้องพรมจนเปียกเยอะนะครับขอให้เขา ได้เปียกนิดหน่อยนะครับ โอเคครับ แล้วเราก็ค่อยเอา ไปทาแผ่นหลังกระเบื้องนะครับ ทาแผ่นหลังกระเบื้องให้เต็มแผ่นเลยนะครับ เพราะว่าเป็นลานที่รถจะต้องวิ่งนะครับเราจะต้องเน้นที่ปูนกาวนิดนึงนะครับแล้วก็เน้นตรงมุมนะครับ เพราะว่าถ้ากระเบื้องจะแตกนี่ต้องอยู่ที่มุมนะครับ ถ้าปูนกาวไม่เต็มตรงมุมก็ จะเริ่มแตกตรงที่มุมเลยนะครับ ก็ไม่ต้อง เยอะจนแบบเยอะเกินไปก็ไม่ดีนะครับเพราะว่าเราได้ วางปูนไว้ สูงนะครับจะเคาะลำบากนะครับ ก็แบบพอดีพอดีนะครับก็อย่าบางเกินไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็วางลงไปเลยนะครับ แล้วเราก็ตบให้เขาลงไปนิดนึงนะครับเพื่อให้ปูนตัวเนี้ยให้เขาได้เรียบเข้ากับแผ่นกระเบื้องไว้ก่อนนะครับเวลาเราเคาะค้อนลงไปจะได้ไม่ กระโดกกระเดกแล้วมันจะแตกได้นะครับ แล้วเวลาเคาะเราก็เอียงนะครับค้อนอย่าให้ตรงอย่างนี้นะครับถ้าตรงอย่างนี้น้ำหนักค้อนลงไปแรงนี่มันจะแตกได้นะครับก็อย่างนี้นะครับ แล้วตอนเคาะนะครับเคาะทั่วแล้วมือซ้ายเราก็ลูบ ดูว่าสะดุดเยอะไหมหรือว่าถ้าได้แล้วก็ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับผม เรียบร้อยครับ นี่นะครับเวลาเราเคาะเสร็จนะครับ ตัวเส้นระดับก็จะได้ตัว แนวกระเบื้องนี้พอดีนะครับ นี่นะฮะ เส้นนี้เราขึงเป็นระดับแล้วก็เป็นแนวนี้ ก็คือต้องได้เชือกเป๊ะๆเลยนะครับถึงจะได้ระดับนะครับ นี่นะครับ แข็งแรงครับผม นี่ขนาดยังไม่ยาแนวนะครับ ครับผมผมก็ได้ทำสาธิตการปูลานพื้นหน้าบ้านนะครับ ด้วยปูนขุยหนูสูตรแห้งนะครับ แล้วให้รถเหยียบขึ้นดูนะครับว่า ความแข็งแรงของเนื้อปูนนี้จะขนาดไหนนะครับ ก็ได้ชมกันแล้วนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะ ก็คลิปนี้ก็ได้สาระเล็กๆน้อยๆนะครับ ถ้าใคร เห็นว่ามีสาระก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่างชัยด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณที่การติดตามรับชม วันนี้ก็ขอต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Chaiyaphan Channel ด้วยนะคะ บ๊ายบาย